โยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ มีคนมาคอมเมนต์อาตมาว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันดีอีหลีติอาจารย์ มันได้บุญอีหลีติเลี้ยงมากก็เลี้ยงมาเท่าใดเท่าใดแล้ว จนป่านนี้คือบ่เห็นมีหยังคือบ่เห็นได้หยังเลยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตลอด โยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ละโยมสิเลี้ยงเอารวยตี เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดิบ่แม่นเลี้ยงเอารวยบ่แม่นเลี้ยงเอามูลบ่แม่นเลี้ยงเอามั่ง การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลสิ่งที่โยมได้คือโยมได้เป็นคนที่มีความกตัญญู ได้เป็นคนดี โยม เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยมันสิเป็นคนดีมันสิเป็นคนเจริญโยมไปใส่มาใส่ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ใส่เขาก็สิยกย่องยกย่อปอปั่น มันบ่คือคนข่าพ่อข่าแม่คนตีพ่อตีแม่ด่าพ่อด่าแม่คนนี้เป็นคนอกตัญญู สมมติว่าไปสมัครงาน โอ้ยบักนี่มันเคยข่าพ่อแม่มันตัวเนี่ย เอาบักนี่มันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันดีแล้วเจ้านายเขาสิหักคนไหนเขาต้องหักคนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนข่าพ่อข่าแม่เขาสิเอามาเฮ็ดหยังเขาบ่เอา คนมันดีนี่มันบ่จำเป็นต้องสวยมันบ่จำเป็นต้องหล่อบ่จำเป็นต้องงาม คนจะงามมันงามอยู่ใจงามที่การกระทำ คำเว้านี่มันออกจากปากแต่ว่าการกระทำมันออกจากจิตใจ คนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่เป็นคนดีนี่ละสิ่งที่โยมได้โยมเป็นคนดี เป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นคนที่ฮู้คุณและก็ตอบแทนพ่อกับแม่ความดีกับความกตัญญูมันจะทำให้โยมนี่เป็นคนที่เจริญ ตอนนี้โยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โยมเจริญแล้ว โยมเป็นคนดีแล้ว ความดีนี่แหละจะทำให้โยมเจริญฉะนั้นรักษาความดีนี่ไว้ คือจังเกียร์เนี่ยมันรักษาความเข้ม เลี้ยงไป พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเจริญ บุคคลใดดูแลอุปถากบิดามารดาบุคคลนั้นเป็นผู้เจริญ โยมเป็นคนดีแล้วเป็นผู้เจริญแล้ว นี่แหละสิ่งที่โยมได้ ความดีคนดีจะพาโยมไปสู่หนทางแห่งความเจริญเอง ครอบครัวกสิเจริญลูกเต้ากสิเจริญ ไปใส่กระบิตะคนหักคนหอม ขึ้นซื้อว่าคนดีแล้วตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ทำต่อไปเหตุต่อไปเด้อ